ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Plants versus. Zombies เอ่อ Fusion นะครับ อ่า คือผมเล่นจบไปแล้วแหละแต่เดี๋ยวผมมาเล่นด่านใหม่เริ่มต้นเลย คือเกมนี้เราสามารถเอาพืชมารวมกันได้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เจ๋งมากๆ มีพืชหลายตัวที่แบบ หน้าตาแปลกประหลาดแถมแบบ โอ พี มากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวโอ้ยด่านแรกเลยนะ มา พวกด่านแรกๆมันจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ถ้าถ้าเอา Pea Shooter รวมกับทานตะวันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งแบบ ยิงออกมาเป็นทานตะวันนะครับ ซอมบี้ เวลายิงถ้าเรายิงออกไปนะครับ ถ้าโดนตัวซอมบี้มันจะเด้งกลับมาเป็นเงินแล้วนะครับ บอกเลยว่าบอกเลยว่าครับว่ารวยเละ เวอร์ชันที่ผมเล่นนะครับ เป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่งสาม นะครับ ก็เวอร์ชันล่าสุดแหละ เพราะเจ้าของ mod ไม่รู้นะครับเขาอัพเวอร์ชัน สองจุดหนึ่งสี่ หรือเปล่าหรืออย่างไร แต่ผมเล่นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่งสาม อยู่นะครับตอนนี้ เอ้ย กดผิด โอ้โห เก็บก็งงเลย เอ้ย คือผมไม่รู้นะครับ ทำไมคนอื่นเขารวม Super Plant ไม่ได้ แต่ทำไมผมรวมได้ก็ไม่รู้ เอ้ย กดผิดอีกแล้ว คือผมสามารถรวม Super Plant ในด่านธรรมดาได้นะครับ ไม่รู้ผมไปกดอะไรตรงไหนไม่รู้นะครับ อยู่ดีก็รวมได้เฉยเลย อืม นี่นี่นะครับ ผมรวมได้ในด่านธรรมดานะครับ คือผมก็ไม่รู้หรอกทำไมเขารวมไม่ได้ แต่ผมอะรวมได้ เออไม่รู้ดิ ก็คือแบบ เหมือนว่าโกงอะ Super Plant อะโกงจัดอะ นี่ครับ อืม ปล่อยระเบิดด้วย อืม มาเดี๋ยวผมทำ Super Plant ให้อีกตัวนะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่า ซอมบี้ใกล้ถึงผมแล้ว มันน่าจะทันนะครับ โอเคน่าจะทันนะ ไม่ทัน ดวงอาทิตย์ก็ไม่ค่อยพอด้วยนะครับ ผม ผมรู้ละ ผมจะเอาของใครมา โอเคเอ้ย ผิด <coughs> นี่ซุปเปอร์แพน ตัวข้างล่างอย่างโกงครับ ตัวมังกรสีแดง อืมซุปเปอร์แพนก็ เป็นไงโคตรโกงบอกเลย แบบ mod นี้มันก็เล่นเพลินดีนะผมเล่นจบไปแล้ว แต่อยากให้เขาอัปเดตด่านเพิ่มอ่ะเพราะว่าด่านมัน บน หลังคายังไม่เยอะเลยนะครับด่านบนหลังคายังมีน้อยอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูว่าหลังคามีแค่หนึ่ง ด่านต่อไปเชอรี่ เอา เราจะเล่นแค่นี้แล้วกัน ไม่อยากโกง คือไม่ค่อยอยากโกงเท่าไหร่ เดี๋ยวมันจะไม่สนุก แต่มันสามารถทำโปรได้นะครับตรงนี้แต่มันก็ไม่ได้เหมือนโปรจริงๆนะครับ คือมันแค่แบบให้เราปลดล็อกด่านเยอะๆเฉยๆนะครับ <coughs> เอ้ยทำไมผมรู้สึกว่ารวมกับตัวว่ามันยิงแรงกว่านะ ไปเรื่อยเลย เดี๋ยวผมว่าผมไปใช้ซุปเปอร์แพนดีกว่าเดี๋ยวมันจะโกงกัน ฟาร์มกันชิวๆนะครับ โอ้ย คือผมใช้โปรมาปลดล็อกด่านมาก็ถือว่าเล่นด้วยกันพร้อมๆกันเลยคือแบบผมแบบ เล่นแค่ด่านที่มันยังไม่ปลดล็อกอะ ก็ สนุกดี mod นี้ แก้เบื่อแก้เวลาได้นะครับ mod นี้ มีตัวเล่นหลากหลายเลย แต่ถ้าเขาอัปเดตตัวน่าจะดีนะ แบบมันจะแบบรวมร่างอย่างอื่นได้ด้วย เนี่ยเฮ้ย อันนี้ ผมไม่รู้นะ Super Plant หรือเปล่า ถ้าใช่ก็ โกงเกิน แต่มันไม่น่าใช่ Super Plant แหละ เพราะ Super Plant มันจะเป็น Gatling ไง ที่ผมเห็นนะ Super Plant จะเป็น Gatling โอ้ ยังโกงอ่ะ อือ อืมสองนัดแรก ยังโกง เอาไว้ช่วงล่างหน่อยดีกว่า เร่งเวลาหน่อยละกัน เฮ้ย เร่งเวลาและเร็วขึ้นด้วยนะ โอ้โหยิงโดนรอบข้างๆเลยนะครับมันยิงโดนตัวข้างๆเลยนะครับถือว่าดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใช้ระเบิด สองลูก อืมจบ ร้อยเอ็ดเว้ย ต่อไปด้านวอลนัทนะครับ เดี๋ยวผมเล่นน่าจะเล่นเป็นแนวนอนนะครับเอ้ยกดผิด ออกก่อน แนวนอนนะครับผมจะแบ่งเป็น อี พี อี พี นะครับเพราะว่าแบบคือเราเล่นอะ ทีเดียวรวดอะมันแบบมันก็ไม่ไหวนะครับคือว่าแบบ มันต้องไปทำอะไรอย่างอื่นด้วยนะครับ ด้านนี้ปลดล็อกแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้แค่นี้แหละ แค่นี้ โอเค ชึบ ซอมบี้มาละ ผมว่าถ้าเราเพิ่มความไวมันมันก็ อาจจะวางตัวไม่ทันนะครับคือ มันไวเกินอะ เดี๋ยว วางล่างไปก่อนเลย อืม เริ่มโกงแล้ว ใจการเล่นความเร็วมันไม่ดีนั่นเอง ไหวอยู่ หรือเปล่าวะ เฮ้ย ผมพลาดละทางเหล็กนะ อืม ยิง ร้อย เฮ้ย อย่างโกงเลย เดี๋ยวเราลองดูบอล บอลนัด บอกเลยไอตัวไอ shooter เคอรี่เนี่ย เก่งจัดเลยนะครับ เดี๋ยวเรารวมร่างกัน แจ็คลิง นี่แจ็คลิงถ้าเราเอามาผสมกันนะครับมันจะเป็นไอ้นี่นะซุปเปอร์แทน เราเอาผสมตาหนึ่งแล้วกัน นี่ยังโกงอ่ะ โคตรโกงอ่ะครับทุกคน ดูดิ เนี่ย บวกเหล็กหายอ่ะแค่นั้นอ่ะ รอบๆข้างก็หายด้านนี้ปลดล็อกคู่มือนะครับ หลอกหลอก ปลดล็อกคู่มือ ก็เอาแค่นี้พอ ช่วงนี้แบบสเลดเยอะนะครับ ก็เลยแบบไอบ่อย ผมว่าเริ่มปรับความเร็วนี่เริ่มวาง พวกทานตะวันเริ่มไม่ทันแล้ว มันมาไวเกินอะ แต่รู้สึกว่าพวก <coughs> มันไอพวกมีชูเตอร์ปกติมันจะยิงแรงขึ้น แบบคือปกติมันจะไอทำไอพวกหัวกล้วยไม่ได้ ยิงหัวกล้วยจราจรก่อน ถ้ามันยิงได้ใช่ไหม น่ะได้ก็สู้เองไม่ใช่ ระเบิด นี่เรียบร้อย โอ้ยไอ้อะไรนะ ระเบิดเลย ปล่อยเลย เฮ้ย ปล่อยปล่อยไปครับ คือไม่ทัน รถอยู่ไม่ทัน ดูก่อนว่าไม่ทันอีกแล้ว เฮ้ย เริ่มจะแปลกๆแล้วต้องเริ่มวางบอลนัดละ ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันกระโดดข้ามมาได้ เนี่ยไอ้พวกเคอรี่ ผ่านชัวร์ ถ้าไม่ผ่านก็แพ้แค่นั้นแหละ มันโกงนะไอ้พวกเคอรี่นะมันโกงเอ้ยท ครับผม เฮ้ย เททันอยู่ เอ้ยทำไมบอกนัดจะอ๋อ น่าจะเป็นเพราะ ผมใส่ปุ๋ย น่าเป็นเพราะใส่ปุ๋ยนะครับวอลนัทเลยเป็นอย่างนี้ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะใส่ปุ๋ย โอ้เกือบครบทุกแถวแล้ว พวกเชอรี่ เนี่ยมันมีอะไรหายๆอยู่นะครับดูนะ นี่โกง ยังโกงอ่ะ โกงตัวอื่นอีกอะ ระเบิดให้ทุกแถว จะทำให้ครบอะ แดงแป๊ดแดงแป๊ด ได้ตัวตุน มันมีซอมบี้แบบ ซอมบี้หัวพีชูเตอร์ด้วย แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ ก็คือไอ้ซอมบี้ที่ยากที่สุดที่ผมว่าไอ้ซอมบี้มันเป็นพีชูเตอร์สื่อสื่อหนังสือพิมพ์อะ เวลามันเปิดเวลามันแบบหนังสือพิมพ์มันฆ่ามันมันฆ่าเลยนะครับคือแบบ แบบมันแบบ มันทั้งแถวสร้างสวยงามอะแบบถ้าไม่มี พวกอะไรวะ super plant อะ ที่มันเป็นพวกระเบิดอะคือเราไม่ไหวนะครับ คือจอดหมดอะ โดนทีเดียวอะหายหมดอะร่วงมันแถวอะ ไอ้นั่นอะโกงจัดเลย แต่ถ้าเราใช้เฮด super plant อะเฮดเมา super plant อะมันมีโอกาสเอ้ย มีโอกาสออกเลยนะครับกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ ยากอยู่โอกาสออก เอ๊ะมันก็ไม่ยากหรอก เดี๋ยววางเตยแถวก่อน โอ้ยตีไวจังวะ อ่า ระเบิดไปเลย อืม ชนะอีกแล้ว ตรงนี้ไปกันก่อน ระเบิดต่อ อ่าได้ตัวโกงแล้ว มาดิ อันไหนจะแรงกว่ากันเรียบร้อยทีเดียวหัวหลุด เปิดตัวนี้ต่อแล้วกัน เกือบแล้วด้านบน ตรงยาวแบบนี้ รวมมิดไม่ได้ โอ้คนระเบิดไม่ได้นี่นะ เฮ้ย อืม แอบซุ่ม มาไอ้ นี่ คือ ยังไงชนะแน่นอนนะครับมี super plant เนี่ย นะโอ้โหยังโกงอ่ะโหแบบ คือ เนี่ยผมแบบไม่ต้องเสี่ยงนะเอาไว้ตรงเนี้ยระเบิดหมดแถวบนอะไม่เหลือซาก อืมระเบิดไปต่อ เนี่ยเดี๋ยวรอตัวยายเลย เสร็จปุ๊บ ลงมาตรงนี้ปุ๊บหมด เรียบร้อย นี่ตรงนี้ อ่าเคลียร์ตรงนี้เสร็จขึ้นไปข้างบนปุ๊บ แตก โคตรโกง อย่างโกงอ่ะเนี่ย super plant โคตรโกงอ่ะคือแบบไม่ต้องมีอะไรเลยมีแค่ super plant ตัวเดียวก็ชนะแล้วอ่ะเนี่ย มันเวอร์ไปอ่ะ ไหนเห็นไหมมันเวอร์ เวอร์ เรามีแค่ super plant เราก็ชนะแล้ว เราแค่เตรียมย้ายที่ย้ายที่ตัวเดียวใช่ไหมแล้วก็ย้ายที่ไป มันก็ยิงไประเบิด โกงเนี่ยดูซอมบี้ออกมาเยอะตายหมดเลย เนี่ยครับ super plant มันโกงจัด นี่ เปิด นี่ ตอนผมเล่นตอนแรกนะครับเห็นไหม ปรับความเร็วสูงสุด ก็เรียบร้อยเดี๋ยวครับแตก อันนี้มันไม่ไหวไงคือความเร็วสูงสุดมันแบบมันเร็วเกิน มันแบบมันไม่ไหวไง คือใครจะเป็นได้สามีออกมาเร็วเกิน เริ่มแรกเราก็วาง พี shooter ไปให้ครบๆก่อนนะครับเนี่ย ไปรวมครับ ไม่ใช่ นี่ นี่กัน ร้อย อืมทำอีกตัวแล้วกัน อืมทำอีกตัว เพื่อประกันผม ร้อย อืม เอาล้วงไอ้นี่ดีกว่า ง่ายยังเลย โอ้โห แต่ถ้าเราเอาไอ้เนี่ยไปรวมมันก็กลายเป็นไอ้นี่นะ มันก็ไม่ได้ตังค์ อืม ทำสองแถวเลย สองแถวอะซอมบี้มันเจาะไม่ได้เลย แค่ในด่านเนี้ยซอมบี้มันเจาะไม่ได้เลย คือหนึ่งแถวนี่เจาะไม่ได้เลย เนี่ย เหลือแค่แถวข้างล่าง คือไอ้เนี่ยมันกัดแล้วมันหิวนะครับไอ้อะไรนะ ไอ้กำแพงมังกรอะไอ้ไอ้เนี่ยตรงเนี้ยไอ้ไอ้เนี่ยตรงข้อกับ มันกัดแล้วมันหิวนะคือก็โกง แต่รู้ไหม ร่างที่มันเป็นระเบิดอะโกงมากเนี่ยไอ้ร่างอะไรนะซุปเปอร์แพนอะ แต่ร่างแรกร่างนี้ก็โกงอะมันกัดเป็นระเบิดไง แต่ไอ้ร่างนี้โกงกว่าไงก็ไอ้ เนี่ยร่างนี้โกงกว่า ดูเนี่ยกระป๋องเหล็กทีเดียวแตกอ่ะ คือมัน super plant ไงแต่เราจะไม่ใช้หรอก ได้มังกรนี่ก็ใช้ อันนี้ไม่ใช้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะโกง ต้องเชิง เนี่ยแค่แบบไม่ super plant มันก็โกงแล้ว ระเบิดไปเลยระเบิดทานตะวัน ทำระเบิดทานตะวันดีกว่า อืมเออแตกอีก ทำอีกล้อระเบิดแตกไม่รู้จะทำไปทำไม มันมีตรงติดหนอนหรอ โอ้ตรงติดหนอน ติดหนอนใช่ รอเล่นเมื่อเล่นตัวลิงนี่ ระเบิด อืม เหรอ โอเคนะครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ